สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าโยมาอยู่ที่ไทรงามนะจ๊ะ ไทรงามอยู่ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ ซึ่งเป็นไทรที่สวยงามมากนะจ๊ะ เป็นไทรที่สวยงามมากเนาะ มื้อนี้ป้าโยก็มาเป็นครั้งแรกนะจ๊ะท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมนะจ๊ะมาขอโชคจากเจ้าแม่ไทรงามนะจ๊ะ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่ามื้อนี้เจ้าแม่ไทรงามจะให้โชคลาภแนวทางเฮาตัวใดเนาะจ๊ะ ขอโชคจากเจ้าแม่ไทรงามกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกคนทุกท่านเนาะ มื้อนี้ป้าโยก็มาอยู่ที่อำเภอพิมายเนาะจ๊ะ จังหวัดนครราชสีมาเนาะจ๊ะท่านผู้ชม ซึ่งมื้อนี้เนาะจ๊ะป้าโยก็มาเที่ยวชมปราสาทเก่าแก่นะจ๊ะของจังหวัดนครราชสีมาเนาะจ๊ะ คือปราสาทหินพิมายเนาะ แล้วป้าโยก็ได้เลยมาที่ไทรงามเนาะจ๊ะท่านผู้ชม จะมาขอโชค ขอแนวทางโชคลาภให้กับท่านผู้ชม FC เนาะจ๊ะ ที่ศาลเจ้าแม่ไทรงามเนาะจ๊ะ เดี๋ยวเฮามารอลุ้นกันว่ามื้อนี้จะได้เลขแนวทางตัวใดเนาะจ๊ะ ของศาลเจ้าแม่ไทรงามเนาะจ๊ะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าโยจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ไทรงามว่าเป็นหยังคือจั่งชื่อว่าศาลไทรงามเนาะจ๊ะ เป็นหยังคือชื่อว่าไทรงามเนาะ ซึ่งบริเวณแถวนี้เนาะจ๊ะท่านผู้ชม ก็จะมีแต่ต้นไทรเนาะจ๊ะท่านผู้ชม เบิ่งเด้อความงาม ความงามของต้นไทรเนาะจ๊ะ และรากไทรที่พันเป็นเครือเถาวัลย์เนาะจ๊ะ เลื้อยพันกันเป็นเครือเถาวัลย์เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะจ๊ะท่านผู้ชม มาเบิ่งต้นไทรที่สวยงามมาก ศาลเจ้าแม่ไทรงามเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ป้าโยจะพาท่านผู้ชมเนาะจ๊ะ มาขอโชคที่ศาลเจ้าแม่ไทรงามเป็นครั้งแรกเนาะจ๊ะท่านผู้ชม เป็นครั้งแรกเนาะ มาขอโชคกันเนาะที่ศาลเจ้าแม่ไทรงามเนาะจ๊ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะจ๊ะ ที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะที่ศาลเจ้าแม่ไทรงามเนาะจ๊ะ มื้อนี้น้องชายมาด้วยนะคะท่านผู้ชม น้องชายจะเป็นคนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้กับท่านผู้ชม FC เนาะ มารอลุ้นกันว่าจะได้โชคได้แนวทางตัวใดเนาะจ๊ะ เดี๋ยวจะลุ้นโชคเขย่าเซียมซีเนาะ ขอโชคที่ศาลเจ้าแม่ไทรงามเนาะจ้ะ สาธุ สาธุ ขอให้ได้โชคเฮงๆ ปังๆ กลับไปเด้อ จะได้มาอีก
3
13 13 ได้ 13 13 ไหนให้ดูใกล้ๆ หน่อยสิคะ 13 นะคะ
3 ครับ
ได้หมายเลข 13 ค่ะ ที่ศาลเจ้าแม่ไทรงามเนาะ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกค่ะ
เอาแล้วใบนั่น
ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
ค่ะ มากันเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ศาลเจ้าแม่ไทรงาม เสี่ยงเซียมซีได้หมายเลข 13 นะคะ
ป้าย 13 นะครับ 13 เดี๋ยวไปดู 13 ก่อน
ค่ะ ได้เซียมซีนะจ๊ะ ที่ศาลเจ้าแม่ไทรงามเนาะ เป็นหมายเลข 13 เนาะค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้ลุงไก่จะเสี่ยงโชคให้ท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชม เป็นการล้วงปิงปองค่ะ ขอโชคจากศาลเจ้าแม่ไทรงามเป็นครั้งแรก
เออ 0
0 ค่ะ ท่านผู้ชม 0 นะคะ ตัวแรก 0 ค่ะ
ขอสามตัวนะครับเด้อ เจ้าแม่ 4
04 โอ้ เลขสวย เลขสวย สาธุ สาธุ เพิ่งมากันเป็นครั้งแรกเนาะ 04 04
1
041 สาธุ สาธุจ้ะ เพิ่งมาเป็นครั้งแรก ขอให้โชคให้หมานเด้อเจ้าแม่เด้อ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกจ้ะ
0
041
4 1
041 ค่ะ ไทรงามเนาะ เพิ่งมากันเป็นครั้งแรกค่ะ
ครับ 041 ครับ 041 นะครับเด้อ อ่ะ ลุงไก่ก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ก็ พอดีมาชมที่ปราสาทพิมายเนาะ ปราสาทหินพิมายนะครับ ก็เลย มาใกล้ๆนี่เนาะครับเนาะ
เพราะว่าอยู่ใกล้กัน
อยู่ใกล้ๆนี่
ค่ะ อยู่ใกล้กัน
เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ปังเด้อเจ้าแม่นะครับเด้อ ก่อนวันที่ 1 กันยานะครับเด้อ
ก็เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่ศาลเจ้าแม่ไทรงามเป็นครั้งแรกกันเนาะจ้ะท่านผู้ชม ซึ่ง ลุงไก่เนาะจ้ะ คนเมืองตากของเราเนาะจ้ะ ก็ล้วงปิงปองได้ 041 เนาะจ้ะท่านผู้ชม แล้วก็ น้องชายเนาะจ้ะ น้องชายก็ เสี่ยงเซียมซีเนาะ ได้ 13 จ้ะท่านผู้ชม ก็ 041 แล้วก็ 13 เนาะจ้ะ ก็มากันขอกับเจ้าแม่ไทรงามเป็นครั้งแรกเนาะจ้ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะโชคดีมีชัยเนาะจ้ะ กับศาลเจ้าแม่ไทรงามเนาะ สาธุ สาธุจ้า